นี่
32 นี่3อันนี้คูณนี่3นี่ 2 3 คูณ2
ไหน อ๋อ 3 3คูณ2ชมทุกคนทุกท่านวันนี้นะครับเราไปที่ไม้ประตูผีนะครับกับลุง06นะครับ วันนี้เราไปให้ลุงมองเอานะครับอันนี้ไม่มีการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ เราจะไปมองดูเลยว่าเลข ที่ไม้ประตูผีท่านจะให้เลยนะครับปกติจุดธูปส่วนมากจะไม่ค่อยเข้าส่วนมากจะเห็นเลยนะครับ งวดที่แล้วเมนิดเห็น8 เห็น856เต็มเต็มมา865เต็มเต็มนะครับแต่ลุงก็เฉียดไปแต้มเดียว2งวดติดเฉียดไปแต้มเดียวนะครับ งวดก่อนเฉียดไป3ตัวด้วยนะครับ งวดนี้ลุงจะได้ตัวไหนนะครับเราตามลุง06ไปนะครับ กำลังไปนะครับแต่นี่ปรับยังสะอาดสะอ้านเลยนะครับแต่ถ้าฝนตกนี่มายากนะครับแต่นี้ฝน ยังแห้งอยู่นะครับตาม ไปดูพร้อมกันนะครับผม
សុំ เห็นปุ้งแต่ตรีมตุตโม
เราจะรันงวดเลย
គេត្រូវអានេះត្រូវគេក៏ត្រូវហើយណោះឯងទិញត្រង់ត្រង់គឺត្រូវតែម្ដងវិញនេះត្រឡប់ទៅត្រឡប់មកនេះពួកគេទិញឆ្ងាយណោះទៅលាក់វិញលេដេញទៅដល់ចង្វាត់ណាវិញ
ตามพวกนู่น
នេះមិនទិញនោះ ឃើញលេខអុយទីរត់ อันนี้อะไร32บ่ ทำไมอันนี้มันชัดกว่าแต่ก่อนเนาะ
ลุงว่า32
แต่ก่อนมันไม่ได้ชัดขนาดนี้นะตอน
ตัวไหนคะลุง
เนี่ย32
32
32ลุงว่า32
เนี่ยดูมันชัดเจนเลยนะ
ในลุงชี้รอบหนึ่งครับ32โอ้นี่ครับ ลุงว่า32ลุง06ลุง9119ว่า32ลมแรงมากลุงเนาะ มาถึงก็ลมแรงเลย แสดงว่าเขา มาแล้วบ่ ตายาย ฝากกดติดตามลุง06ด้วยนะครับทุกคน ลุง06ลุง91นะครับเข้ามาเต็มๆหลายงวดงวดที่แล้วก็ เฉียดไปแต้มเดียวนะลุงเนาะ
เฉียดแต้มเดียว
บ่อยมา2รอบเลยเฉียดแต้มเดียวเลย2รอบแล้ว เราก็จุดยากนี่ลมแรง ไม้ประตูผีทุกคน
วันนี้ก็ขออีกแล้ว
ครับ
เลยลูกหลานซื้อไม่ถูกเลย เพราะว่าผิดไปแต้มเดียว อยากให้บอกตรงๆนะ ให้มันได้ไม่ให้มันได้ เงินได้ทองมาใช้บ้าง ได้มาใส่หัวหมูไหว้บ้าง หรือยายตา ลูกหลานขอเด้อ เลข22นี่ มันถูก หรือยายให้เลขอะไรบ้างเนี่ยนี่เป็นเลขอะไรนี่ มองไม่ออกเลยนี่ ไม่เห็นเลย
เห็นแค่นั้นบอกคุณลุง
เห็นแค่32ตัวเดียว
มาอีกเด้อนี่มากินมา น้ำหวานนี่ของโปรด
อยากได้โฮมมูต้อง3ตัว
ครับ เอา มากินเด้อยายตาเด้อ
คุณสุญญาบอกสามตัวตรงๆหรือสองตัวตรงๆนะลุงเนาะ
ครับดูครับลุงเห็นแค่ตัวเดียวบอก
มันความหมายว่ายังไงเนาะนี่32มันมีคูณอย่างเงี้ย
ในลุง
เนี่ยมีคูณอยู่เนี่ย
มีคูณด้วย
มีคูณด้วยมันคืออะไร
หรือว่าบนก็ล่างได้ก็ได้ล่างก็ได้บ่
นั่นมั้ง
ปกติลุงจะชัด2ตัวเนาะลุงอ่ะ
ครับ
เอาโชว์เลยก็ได้ลุงอันนี้นะ ที่ลุงเห็นนะครับเนาะ ลงมาโชว์ตรง หน้าประตู ครับอ่ะ
อืม
ลมแรงมากเลยตายายนี่ ที่ลุงเห็นก็มีแค่นี้ลุงเนาะ
แค่นี้เลย
มีแค่นี้ก็คือแค่32
32
คือลุงเห็น2ตัวทีไรไม่เคยหลุดนะลุงแม่น แต่ถ้า3ตัวจะเพี้ยนเฉียดนิดนึง นะครับไม้ประตูผี นะครับนี่ก็ลุงเห็นแล้วนะครับทุกคนในประมาณนี้นะครับ ตัวเดียวด้วยนะครับคู่เดียวหางเดียวนะครับ ว่าลุงเห็นคูณด้วยบ่
เนี่ยมีคูณอยู่ตรงนี้ข้างบน
32แล้วคูณ ลุงว่า
32 3คูณ2อ่ะ
ฮะ3
3คูณ2
เป็น3คูณ2
เนี่ย3เนี่ยมีคูณเนาะคูณ2
ไม่ใช่3 2 2บอกลุง
ไม่ใช่3คูณ2หรือมัน2 2บอกหรือยังไง
3 คูณ 2 FC จับเอานะครับ ครับคุณลุงเห็น3 คูณ 2นะครับหรือว่าเห็น3 2แล้วก็แกบอกว่าเห็น3
มันเห็นนานแล้วแต่
3 2 คูณ 2อีกนะครับ ทุกคนนะครับก็ลองคิดดูว่าใครเป็นแนวทาง ของคุณลุง06ลุง19หรือลุง06นะครับ จัดไปนะครับเป็นคูณนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเลขอะไรยังไงนะครับ ลุงก็บอกเห็นแล้วนะครับเห็นแค่2ตัวเท่านั้นนะครับงวดนี้ที่ไม้ประตูผีย้ำว่า เอสจะไม่ได้พา FC จุดธูปเอานะไม่ให้ลุงจุดธูปเอาเพราะว่าการจุดธูปเหมือนกับเลขจะเยอะมันเลขจะเยอะแล้วเลขจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เพราะว่าตรงนี้ตั้งแต่มาถ่ายทำมา คือเลขจะออกเลยนะครับโดยเราไม่ต้องจุดธูปเอานะครับ เลขจะออกเลยย้ำว่าเลขจะออกเลยโดยที่เราไม่ต้องไปจุดธูปเสี่ยงทายเอา หรือเอาตามหัวหมูเลขจะขึ้นมาเองเลยนะครับ คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกับไม้ประตูผีนะครับเลขท่านจะออกมาตามลำต้นเลยนะครับ ออกมาตามต้นไม้ลำต้นเลยนะครับโดยไม่ต้องเราจุดธูปเสี่ยงทายหลายครั้งแล้วคือไม่เข้านะครับคือเฉียดไปเฉียดมาบ้าง จะทำให้เลขเยอะตัวนี้เห็นเอาตัวเดียวครับเม็ดเดียวถ้าใครมีชอบเลข32ก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เป็นแค่แนวทางย้ำว่าลุง06แกให้แล้วแกมาถึงปั๊บก็เห็นเลยนะครับ เห็นเลยนะครับโดยไม่ต้องจุดธูปนะครับ ตามที่ท่านเห็นก็เห็นแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ท่านมาอยู่ตรงนี้ทำถนนทำสถานที่ที่จะสร้างพระใหญ่ก็ท่านก็จะเห็นเลยนะครับลุง06ด้านนี้ก็จะทำ เขาเรียกว่าจะทำหลวงปู่องค์ใหญ่อยู่นี่นะครับ ก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยครับสำหรับไม้ประตูผีนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็จะเป็นที่แหล่งท่องเที่ยว นะครับทุกคนที่นี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับสวยงามมากนะทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆครับผม
868ใหญ่อะ เนาะ แล้วนี่ก็เห็นเป็น5 5 8 6 5 6 8 8 6 5ประมาณนี้สามตัวตรงๆเลย แต่ลุงก็ เห็น
นี่3 2 นี่3อันนี้คูณนี่3นี่2
ไหน อ๋อ 3 3 คูณ
3 คูณ 2
2
นี่3 คูณ 2
งงลุง3 คูณ 2
นั่นแหละ
หมายความว่าไงลุงตีออกไหมเนี่ย 3
3 2เป็น6
ฮะ
3 คูณ 2ก็เป็น6แค่นั้นแหละ
เป็น 6
ใช่
มันออกไปแล้วเนาะ3 6มันจะมาอีกบ้าง
นั่นแหละ
3 คูณ 2นะครับทุกคน3 คูณ 2ก็เป็น6อ่ะ หรือว่าเป็น เลขเก่ามา
เลขเก่ามาหรือเนี่ยตรงนี้เลข2เอาเลข2ก็นำหน้าเลข6ก็ได้นี่
ลุงถือให้หน่อยก็โอ้ยแบบนี้เหรอลุง อ๋อ
อาจจะ2 6ก็ได้
26หรือ 3 2 6
3 6 ก็ได้
อ๋อเนาะลุงเนาะเออใช่ใช่ก็3 คูณ 2เนาะ
ใช่
ไม่เคยเจอแบบนี้ลุง
อืม
เลขคือ ย้ำว่ามันขึ้นเองแบบเราไม่ได้คือบางทีมางวดหน้าอาจจะไม่เห็นก็ได้เนาะ
นั่นไม่เห็นก็ได้อันนี้ตอน
ก็
งวดหน้านี่ก็เห็นแค่ตรงนี้กับตัวนี้
ครับ
นี่ก็ไม่มี
ไม่มีเนาะลุงเนาะ
ไม่มีนี่มันเป็นอย่างนี้เพิ่งเห็นเป็นอย่างนี้
แต่ ลุงเห็น06ตรงนั้นก็หายไปแล้วไม่มีนะ
ใช่
ที่ว่ามันสวยมันเขียนไว้ไม่มีแล้ว
ไม่มี
นะครับ เออนี่นะครับคุณลุง06เนาะลุงเอาประมาณนี้นะลุงเนาะ
อืม ครับ
เลขไม่เคยเยอะ มีแค่นี้ถ้าเราจุดธูปเสียงทายเลขจะเยอะเนาะลุงเนาะ
ครับ
เลขจุดธูปเลขก็ไม่ค่อยแม่นไม่ค่อยเข้าด้วยเนาะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่เลขมองเห็นจากต้นไม้ประตูผีนี่จะเข้าลุงเนาะ
อืม
ที่เราเคยมาทำเนาะลุง
ครับ
เมื่อกี้นี้ลุงบอกว่าไม่ต้องทำอะไรมาก็เห็นเลย เนาะลุงไม่ต้องทำอะไรเห็นเลยนะครับ ลุงหันมาตรงช่องประตูหน่อยครับให้เลขออกหน่อยเออนั่นแหละครับเดี๋ยว ถูกต้องนะครับ ปิดไว้แล้วครับเลขนี้ปิดไว้แล้วไม้ประตูผี ครับขอบคุณคุณลุง06มากขอบคุณครับผม
ครับ
ครับผมโอเคได้แล้วครับเอานี่คุณลุงครับตอนนี้ทำจนสวยงามที่จะสร้างพระใหญ่องค์ใหญ่ที่สุด
ครับ
หลวงปู่อะไรนะ
หลวงปู่ดูล
ลุง หลวงปู่ดุล
ครับคือแหล่งท่องเที่ยว
ใหญ่ที่สุด เป็นแหล่งท่องเที่ยวของ
เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งตอนนี้ก็กำลังผลักดันงบประมาณมาขุดทำเป็นทะเล เป็นทะเลก็ใช้งบประมาณ500 ล้านแต่ว่าเหลือสวเขา อภิปรายมาถ้าว่าเขาให้ผ่านก็500 ล้านก็ได้มาทำได้เสร็จ
โอ้ตรงนี้
คือหาดทรายเทียมคือทะเล แล้วก็หลวงปู่ดูลก็อยู่ตรงนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเล่นน้ำอะไรได้มาสักการะบูชา
โอ้ครับผมจะเป็นทะเล
เป็นทะเลเลยเป็นทะเลแค่ภาคอีสานของสุรินทร์เลย
ภาคอีสาน ครับ
ก็จะได้ดีที่สุดเลยในจังหวัดสุรินทร์ก็จะมีที่นี่ที่เดียว
จังหวัดสุรินทร์
ถ้าทำเสร็จจะใช้เวลาหลายปี
ตอน นี้ยังขาดเรืออะไรบางลุงที่ยังขาดตอนนี้ยังติดขัดคือ
เรื่องโฉนด
เรื่องโฉนด
เรื่องโฉนดแล้วก็เรื่องงบประมาณที่จะขุด เนี่ยแหละขุดทำเป็นทะเลตรงนี้คือเราจะทำบุญ ทำอะไรเพื่อบริจาคมาสร้าง ตรงนี้จะใช้งบของรัฐไม่ได้
ครับก็จะใช้งบประมาณน่าจะหลายล้านนะลุงเนาะ
หลายล้านประมาณ20 ล้าน
20 ล้านโอ้เยอะมาก นะครับตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์เลยนะทุกคนหลวงปู่ดุลใหญ่ที่สุดในโลก ก็ว่าได้เนาะลุงเนาะ
ครับ
ไม่มี
คือเป็นแหล่งสถานโบราณเก่าแก่สมัย 1,600 ปีก่อน
โอ้ 1,600 ปีเลยลุง
ในยุคของสมัยชัยปรมันที่16
ครับ
ในสมัยนั้นก็ตรงนี้ก็คือเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์เลยแหละของสุรินทร์
อันนี้ลุง วางกำแพงทางชุดโลกตอน
อันนี้จะวางร่องน้ำ
ร่องน้ำ
ให้มันไหลลงสระโบราณ
อ๋อเป็นสระโบราณตรงนี้
ครับ
แล้วตรงนี้ก็จะปรับพื้นอย่างนี้เลยไม้ประตูผีเนาะตรงนี้เป็นพื้นที่ยังเหมาะสวยงามมาก
ครับ ไม้ประตูผีตรงนี้ก็จะอยู่เคียงคู่กับหลวงปู่ดูลต่อ
ตลอดเลย
ตลอดเพราะว่าปรับไม่ได้ตัดแล้วเพราะว่าไม่ให้เป็นร่มเป็นอะไรที่พักผ่อน
ก็คืออยู่เป็น
ด้วย
สถานที่ให้โชคและเป็นร่มไม้ที่
ใช่
เกิดขึ้นบารมีหลวงปู่หรือเปล่าเกิดขึ้นก่อนนะ
ก็เกิดขึ้นก่อน
เกิดขึ้นมารอท่านแล้วเนาะ
ครับ
ครับโอ้เป็นอะไรที่แปลกนะครับที่นี่นะครับไม้ประตูผี ของจังหวัดสุรินทร์ห้วยเสนงนะครับ
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นอดีตเจ้าวาดสมัยก่อน สมัยดึกดำบรรพ์แถวนี้ทั้งหมด
ครับเจ้าวาดที่ว่าดังๆจังหวัดสุรินทร์อะไรนะหลวงปู่พรหม
หลวงปู่พรหม
หลวงปู่พรหม
นะครับ สถูปใหญ่
ครับหลวงปู่พรหมนะครับ
นี่ก็หลวงปู่เตะหลวงอะไรที่มีอยู่
จะอยู่นี่หมดเลย
ครับ
ดังๆของจังหวัดสุรินทร์แต่ก่อนเนาะ
ครับ
ครับผม